ยินดีต้อนรับเข้าเข้าสู่ครอบครัวรายการเสียงธรรมเนาะ
ครับผม
ถ้าจะดีก็ต้องบอกให้เพื่อนได้ชมติดตามนำ เพราะว่าเขาเป็นรายการนี่คืองานของพระพุทธศาสนา ได้บุญพร้อมผลเด ได้บุญแบบใดให้เพื่อนแนะนำให้เพื่อนฟังเทศน์ฟังธรรมอยากรู้บ่ลูก
อยากรู้อยู่ครับ
ฮะเอาลองว่าดู เข้าใจบ่ ฟังในอาม
ได้บริวารหลายบ่
ได้บริวารหลายอาสาตัวเจ้าของแน่
สาธ
บริวารแบบใดแบบ
ุ
แบบใด
แบบมีหมู่เป็นพรรคพวกอยู่ครับ
อ่ามีเพื่อนหลายสหายหลายสันบ่ทานอม
ครับผม
เออดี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 เพราะมันเป็นสิ่งที่ประเสริฐ เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ บุญที่ยิ่งใหญ่ก็คือบุญสร้างคนให้เป็นคนดี ในปีหกแปดเนี่ยถ้าทุกๆคน สร้างคนให้เป็นคนดี คนดีสิไป เบียดเบียน ไปตีไปฆ่าผู้อื่นบ่
ครับ บ่ล่ะครับผม
อ่าสุเทพตอบพร้อมกันไปบ่เออคนดีสิไปลักเล็กขโมยน้อยของผู้อื่นบ่
บ่ล่ะครับผม
บ่ คนดีมีศีลธรรมจะไปผิดลูกผิดเมียผิดผัวผู้อื่นบ่
บ่ล่ะครับผม
บ่ คนดีจะไปโจมตีใส่ร้ายหลอกลวง ต้มตุ๋นผู้อื่นให้เขาได้รับความ เสียหายเดือดร้อนจนบางรายผูกคอตายไม่แล้วแต่ว่าเสียเขาสิไปเฮ็ดบ่
บ่บ่ครับ
น่าคนดีจะไปติดใน สิ่งยาเสพติดมี ยาบ้าทั้งหลายบ่
บ่ล่ะครับผม
บ่อีกดันนั่งเห็นอานุภาพนะยังว่าการสร้างคนดีเป็นการพัฒนาแบบยั่งยืน เข้าท่าบ่ลูกแน่นว่า
เข้าท่าครับผม
มีพุทธภาษิตรองรับวางได้บ่ลูก เหมือนเว้าลอยๆกันซื่อบ่เนาะมีสุภาษิตรองรับว่าจังใด ถ้าโยมถามเทพวกลูกสิแก้ได้บ่สบายมากเนาะแม่นบ่อามสุเทพ
บ่ล่ะครับผม
บ่บ่ได้บ่ลูก
ครับ
มีสุภาษิตอยู่สองคาถาสองบทเอาสอนกันเนาะลูกนะ
ครับผม
เอาว่าตามสัพพะทานัง
สัพพะทานัง
ธัมมทานัง
ธัมมทานัง
ชินาติ
ชินาติ
ผู้ให้ธรรมะเป็นทาน
ผู้ให้ธรรมะเป็นทาน
ชนะการให้ทานทั้งปวง
ชนะการให้ทานทั้งปวง
พุ่นนะโอ้บ่มันธรรมดาเด้อดีบ่เนี่ยสุเทพ ดีบ่ละอาม
ดีครับผม
ผู้ให้ธรรมะถือว่าให้ชนะการให้ทานทั้งปวงเด้ อันผู้เว้าธรรมะได้บุญบ่คือกันเด้ผู้ฟังก็ได้บุญบ่ทอกัน เอาผู้ฟังหรือเอาผู้เว้าก่อน
เอาผู้ฟังก่อนนะครับ
เอาผู้ฟังก่อนได้บ่เท่ากันเนี่ยมันเป็นแบบใดเข้าใจบ่สุเทพเข้าใจบ่เลยอามนกฟังคือกันอยู่แต่ว่าได้บุญบ่เท่ากันมีอยู่สามกลุ่มกลุ่มประเภทได้บุญหลายหลายจะสามารถเข้าสู่มรรคผลพระนิพพานได้กลุ่มปานกลางหรือกลุ่มบ่ได้หยังเลยเพียงให้เป็นสั้นละลูกเพราะหยังเพราะเปิดใจใส่ธรรมเด้อเอากลุ่มขี้ลายของเอาเอากลุ่มขี้ลายก่อนถ้าจะได้เปรียบเทียบเดี๋ยวจะได้ยกชาดกประกอบเนาะอามเนาะเนาะสุเทพเนาะ
ครับผม
กลุ่มฟังคือกันอยู่แต่ว่าแทบจะบ่ได้บุญเลยคือกลุ่มประเภทแบบใด
กลุ่มมักด่าบ่ครับ มักนินทา
มีอยู่บ่ฟังเหมือนน้ำจมเหมือนน้ำดาไปน้ำมีอยู่บ่
เป็นตามีล่ะครับ
อ่าฟังเทศก็อยากฟังแต่ว่าก็อยากจมให้ได้ลูกให้หลานนี่นะมีบ่สุเทพ
มีครับผม
มีอยู่บ่ <laughs> อ่าบ่ว่ากันบ่ว่ากันเนาะ
ครับผม
เอาเอาตัวอย่างผู้ใดฟังแล้วเปิดใจจะทำเอาว่าตามเอาเรื่อง
เอาเรื่อง
นาง
นาง
ญาติกานี
ญาติกานี
เออในสมัยพระพุทธเจ้าองค์ที่สี่แล้วเฮ็ดแบบใดฟังธรรมะได้บุญบ่คือกันยังว่าล่ะผู้ที่ได้บุญหลายต้องเป็นแบบใดละอามมาในสุเทพเปิดใจใส่ธรรมแม่นบ่ตัวว่า
ครับผม
เอ่อญาติกานีแล้วเปิดใจใส่ธรรมแบบใดจำเรื่องราวเล่าได้บ่อันไหนสุเทพอามได้บ่ลูกถ้าเน้นหน่อยบ่ได้จังได๋ผู้ฟังผู้ชมสิได้แม่นบ่สุเทพเอ่อในข้าวหนึ่งพระภิกษุรุ่นเพิ่นเป็นนักเทศน์เป็นผู้ไปประกาศหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเดินทางไปเทศน์บ้านเศรษฐีอยู่เศรษฐีตระกูลนึงเป็นตระกูลใหญ่ของของเมืองแต่แบบมีคนฟังหลายบ่
หลายอยู่บ่
หลายแหละธรรมรสเทศดีๆมีคนฟังหลายเด้อเถอะไปในจำนวนนี้ก็ลูกสาวผู้นึงเรามีเรือนเรือนใหญ่คือกันเราก็มีเรือนอยู่ต่างหากออกจากเรือนของของแม่เราหั่นดอกเราก็จัดข้าทาสบริวารมาฟังเต็มฉ่ำไปเลยเขาทามางานเนี่ย
เข้าท่าครับ
มาทั้งเฮือนเราเลยเฮือนเราก็เลยว่างบ่มีผู้ใดอยู่ดีบ่เนาะสุเทพ
บ่
บ่ดีจังไดบ่มีคนเฝ้าบ้านบ่ดีบ่ลูก
บ่
เป็นหยังบ่ดี
โจรขึ้นบ้าน
โจรห่วยสมัยที่กินสิมีโจรอยู่ซั่นหว่า
มี
เดี๋ยวมีทุกยุคสมัย
มีนะครับ
เออแม่นอย่างเนียนหน่อยว่าเลยโจรถือโอกาสไปยกเข้าเลยโจรเก้าร้อยบ่แม่นโจรห้าร้อยเด้เขียนไว้ในสุเทพโจรเก้าร้อยนี่ถือว่าถ้าเก้าร้อยถือว่าเป็นกองทัพได้บ่เนี่ยถามสุเทพ
ได้อยู่ครับ
โอ้ มันเป็นหยังคือมีหลายเนี่ย ปกติมีบ่กี่คนอันนี้มันได้มาแต่ตั้งเก้าร้อยหรอก แสดงว่าหัวหน้าโจรมันฉลาดบ่
ฉลาดครับ
อ่า คุมลูกน้องได้เนาะ ถือว่ามันเป็นบารมีสุดยอดเก่งของเขา
ครับผม
เก่งบ่เก่งมันมีความสามารถขุด ขุดจากที่อีกหม่องหนึ่งมัทลุอยู่ที่บ้านของเศรษฐีหญิง ชื่อว่ายาติกาเน ถ้าขุดได้แสดงว่ามันมีความรู้ในการขุดบ่งานเนี่ย
ครับ มีครับ
<laughs> ในระหว่าง มันก็ฮู้ว่าพระจะมาฟังเทศน์คนบ่อยู่ แล้วก็สืบประวัติว่า บ้านนี่สิพากันมาเบิดเถอะเว้ย สำบายฉ่ำไปเลย จนพ่อบัน ของเจ้าของขนไปเบิดเลย มีอย่างแน่บ้านของแต่ละหลัง แก้วแหวนเงินทอง เอาสอง มีหยังอามอนมีหยัง
ที่นอน
ที่นอน เอาสาม เอาหยังเครื่องครัวไปนำบ่เครื่องอยู่เครื่องกิน
เอาไป
มันสิเอาไปหยัง
เอาไปใช้มันครับ
เอาไปใส่ไปอยู่ไปกินแต่ว่ามันแต่มันครัวใหญ่บ่งานไหนครัวใหญ่บ่เนี่ย
ใหญ่ครับผม
นี่ตั้งเก้าร้อยใหญ่แล้วลุงเนาะ
ครับผม
อ้าว บัดที่นี่ แล้วนายหญิงสิฮู้ช่วงใดมันดอก ย่างบ่อนกลับ ปรากฏว่าสมัยตะกี้มันมีไฟบ่
บ่มีอะครับ
ใส่ใส่หยังดอก
อาใช่
ตะเกียงกระบองเนาะเฮาเนาะ
ครับผม
ญาติกานี่เราเป็นลูกสาวเราก็เบิ่งเบิ่งนั่นเบิ่งนี่อ้าวมีไฟบางจุดมันกำลังดับแล้วดับไปแล้วก็มีเราก็เลยสั่งคนรับใช้ ไป ไปเอาบ้านเฮามาเติมจุดต่างๆไปว่าเราถือว่าเป็นลูกสาวเป็นบ้านเจ้าของภาพในงานถือว่าเรารอบคอบว่างานเนี่ย
บ่พอ
เออบัดพ่อไปเท่านั้นแล้วนี่สิเห็นเหตุการณ์บ่บัดนี้
เห็นแล้วครับผม
เห็นผู้ใดล่ะสุเทพอาบ
เห็นโจรครับ
โจรมันกำลังเฮ็ดหยัง
ลักของครับ
ขนของเพราะบ้านบ้านมันสบายมันบ่งานเนี่ย
ครับผม
มันมาจักร้อยตัววะ
เก้าร้อย
บ่ได้มาถึงเก้าร้อยมาเพียงแต่เจ็ดร้อยอีกสองร้อยมันจะอยู่ไส อยู่ในงานนั่นล่ะ นะหัวมันดีบ่งานเนี่ย
ดี
<laughs> อีกสองร้อยอยู่กับหัวหน้าอาวุธครบมือโอ้หัวมันดีบ่ อีกเจ็ดร้อยไปไส
ลักของ
ขนของโอ้แสดงหัวหน้ามันถือว่าสุดยอดบ่งานเนี่ย
สุดยอดครับผม
อ่ามันคุ้มอยู่ในเหตุการณ์ เมื่อลูกน้องไปเห็นเหตุการณ์นั้นแล้วตาเหลือกตาล้านเลยห้องลำโพงแปดหลอดมางานเนี่ย ห้องพัตตาใส ห้องตรงบ้านเท่านั้นแหละโจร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 ปล้นเด้อเว้ยพอมาหอดไกลๆว่าโจรปล้นนายหญิงโจรปล้นนายหญิง ถ้าว่าแบบนี้พระกำลังเทศน์อยู่สมัยตะกี้ บ่แห่งบ่มีลำโพงบ่ให้มีไม้แต่ว่าสิกบเสียงพระบ่งานเนี่ย กบทันทีเลย คนที่นั่งเงียบๆอยู่ถ้าเกิดมีผู้ใดมาฮ้องแบบว่าโจรปล้นบ้านนี่เขาสิหันไปเบิ่งบ่ ซุมื้อนี้คือกันบ่ คือกัน โอ้โห ธรรมดาเพราะว่าบ่บ่สมัยในเรื่องสนใจของผู้อื่นนี่บ่บ่แพ้ผู้ใดเนาะเฮาเนาะแม่นบ่สุเทพ เออโอ้โซเลสเลเป็นจังไดเป็นจังไดโจรปล้นบ้านเบิดแล้วนายหญิงนายหญิงว่าจังไดนายหญิงเจ้าของบ้านเฮ็ดจังไดจังฮู้บ่ลูกเฮ็ดจังไดอ่ะยกมือขึ้นเนาะเนี่ยๆๆนี่แน่ยกมือปิดปากพวกตัวเฮ็ดเนาะอ่าอันนั้นยกมือปิดปากหมายความว่าจังได
บอกให้เงียบครับ
<laughs> มาในสุเทพถ้ายกมือปิดปากเนี่ยอันคนรับใช้สิฮู้บ่
รู้ครับผม
อ่าคนรับใช้ก็สิโง่นี่งงบ่งานเนี่ย
งงครับผม
แล้วบรรดาไทยมุงทั้งหลายเนี่ยสิปากออกสะบอสะแวบ่บัดนี้
บ่ครับ
โอ้ปากบ่ออกเลยนั่นแม่นบ้านกูเด้ถ้าบ้านผู้อื่นมีสิทธิ์วงแตกมางานเนี่ย
วงแตกครับ
วงแตกสิพากันไปไส
กลับบ้าน
ไปบ้านสิไปหยัง
ไปเบิ่งครับ
สิไปเบิ่งโอ้แต่ว่าเมื่อเห็นเจ้าของทรัพย์เขานั่งเงียบแล้วก็ส่งสัญลักษณ์แบบให้ปิดปากวางได้พวกอันนั่งทั้งหลายนี่อ้าปากสะบอสะแวบ่
ครับผม
เออบางรายถึงกับอุทานโอ้ยเบิดคำสิเว้าแม่นบ่ตัวว่าเบิดคำสิเว้าบ่งานเนี่ย
เบิดครับ
เอ่อพากันงงเป็นไก่ตาแตกบ่แม่นบ่สุเทพ
ครับผม
งงนี่บ่เฉพาะแต่คนฟังเด้โจรก็งงนำสองร้อยเท่านั้นโดยเฉพาะหัวหน้าหัวหน้ามันเคยปล้นมาหลายๆงานส่วนใหญ่เจ้าทุกข์สิพากันโวยวายบ่ตัวว่า
ครับผม
โวยวายสิไปฆ่ามันให้ตายตามเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเล่นงานมันให้ตายแต่ว่าเจ้าทรัพย์นางเสยนางให้สัญลักษณ์ว่าจังไดทำให้คนทั้งหลายถึงกับอ้าปากสวอสแวไปบ่เป็นเลยรวมทั้งโจรนำนางแกจังได
เอามือปิดปากครับ
อ่าทรงสัญลักษณ์ปิดปากปิดปากผู้ใดปิดปากนางหรือปิดปากผู้ใด
ปิดปากนางครับผม
ปิดปากนางบัดนี้คนสิฮู้ภาษาสิเข้าใจบ่หมายความว่าจั่งใด
บอกให้เงียบครับ
เออบอกผู้ใดเงียบดังไหนอ่านเทศบอกผู้ใดเงียบ
คนรับใช้ครับ
และผู้ใดอีกคนที่ฟังเทศน์มันบอก
ครับผม
กบพระเบิดกบพระเบิดแล้วเมื่อเจ้าทุกข์เขาบ่เดือดร้อนคนฟังทั้งหลายอยู่เนี่ยเขาสิหัวซ่าคือกันบ่
บ่
เขาก็สิเว้าในใจอีหยังวะแม่นบ่ตัวว่า
ครับผม
หมดคำสิเว้านั่งได้จังใดแม่นกูเด้ถ้าคนทั่วไปเฮ็ดจังได๋สินั่งฟังเทศน์ได้บ่งาน
บ่ครับผม
สิไปไสลูก
กลับบ้านไปเบิ่งครับ
ฮะ
ไปเบิ่งบ้าน
เออรู้ว่าการจิตใจการตัดสินใจของนางในคราวนี้เนี่ยถือว่าชนะใจผู้ใด
หัวหน้าโจรนะครับ
หัวหน้าโจร ต่อข้าวนั่นนั่ง เป็นห่วงทรัพย์สินเงินทอง ออกไปเนี่ย เสียผู้ใดเนี่ยอ่าน
สิโจรหัวหน้าโจรครับ
เสียหัวหน้าโจรหัวหน้าโจรมันเห็นหยังอยู่ มันจ้องอยู่บ่
ครับผม
กับหน่วยหยัง หน่วยสังหารเนี่ยเจ้าคนดอก
สองร้อยครับ
มันสิรอดเขาบ่งานเนี่ย
บ่ครับ
<laughs> โอ้มันหัวดีบ่ตัววะ
สวัสดีครับ
พกพกมีดสมัยตะกี้มีปืนยัง
บ่มีครับ
สิแทงยับแล้วงานเนี่ยเนาะ
ครับผม
สิตายแต่ยังยังบ่ทันได้ ไปถึงบ้านน่ะกัน โบแต่ว่านั่งนั่งเซยบ่ไป ฟังเทศน์ พระสิเทศน์ต่อได้ยังบัดนี้
เทศต่อ
ต่อเลยต่อเลย ข้าวนี่นั่งถือว่าปล่อยวางเลยบ่บัดนี้
ได้ครับผม
ปล่อยวางจากหยังลูก
ทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบัติเป็นกรณีตัวอย่างกับหลายๆคนบ่
ครับ
เอ่อบางอย่างยามเฮาสิเฮ็ดบุญ มันต้องทำด้วยจิตศรัทธา บ่ได้หมายความว่าเฮาทิ้งทรัพย์แล้วเท่าเนาะ
ครับผม
มันต้องเบิ่งแบ่งเป็นกรณีเป็นกรณีไป ดูนางยาติกานีเป็นตัวอย่างมาตามนางเปิดใจใส่ธรรม
นางเปิดใจใส่ธรรม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มีจิตศรัทธา
มีจิตศรัทธา
พระคุณเจ้า
พระคุณเจ้า
ก็แสดงธรรม
ก็แสดงธรรม
โดยหลักแห่งพยัญชนะ
โดยหลักแห่งพยัญชนะ
หลักแห่งชาดก
หลักแห่งชาดก
บุคลาธิฐาน
บุคลาธิฐาน
หรืออัฏฐะ
หรืออรรถะ
ได้อย่าง
ได้อย่าง
พิจิตรพิสดาร
พิจิตรพิสดาร
ไพเราะในเบื้องต้น
ไพเราะในเบื้องต้น
ไพเราะในท่านกลาง
ไพเราะในท่านกลาง
ไพเราะในที่สุด
ไพเราะในที่สุด
จบพระธรรมเทศนา
จบพระธรรมเทศนา
อุบาสิกา
อุบาสิกา
นามว่า
นามว่า
ญาติกานี
ญาติกานี
บรรลุแล้ว
บรรลุแล้ว
ซึ่งพระโสดาบัน
ซึ่งพระโสดาบัน
โอ้สุดยอดมันนี่อ่ะ
สุดยอดครับผม
อ้าวสุดยอดสุดยอดเลยผ่องใสกว่าเก่าบ่เนาะ
ผ่องใสครับ
ผ่องใส เดินกลับไปบ้านกับคนใส่ พอไปถึงแล้วก็นอนอย่างสบายสบายบ่สุเทพอ่ะ
เป็นแต่สำบายอยู่ครับ
สบายจังได๋หมองนอนหมอนก็บ่มีสาดก็บ่มี ไปใส่บ่แล้วลูก
โจรลักนะครับ
<laughs> นอนพื้นล้าๆเท่านั้นแหล้ว ดีก็สมัยนั่งนอน เสื่อนุ่มนิ่มนะลูกเนาะ
ครับผม
แต่ว่าผู้ที่ นอนแทบจะบ่หลับ กลับตาลปัตรกลายไปเป็นโจรเอาละบัดนี้ <laughs> ว่าในสุเทพอาเป็นหยังโจรกลับหนักใจท่านบ่ เป็นแต่โจรเงินบ่งานเนี่ย
แม่นครับผม
เป็นหยังเราค่อยเงิน
เลาว่าบ่สนใจทรัพย์สินเงินทองครับ
ว่าอะไรอ่านเป็นหยังโจรมัน นอนบ่ค่อยหลับ มันบ่เข้าใจ เพราะหยังลูก หรือยังงงกันอยู่
ครับ
เอ่อว่าตามเพราะโจร
เพราะโจร
ตั้งแต่เป็นโจรมา
ตั้งแต่เป็นโจรมา
ปล้นคนมา
ปล้นคนมา
ก็หลายปีแล้ว
ก็หลายปีแล้ว
ฆ่าเจ้าของบ้าน
ฆ่าเจ้าของบ้าน
ก็หลายศพ
ก็หลายศพ
ทำลายเจ้าของบ้าน
ทำลายเจ้าของบ้าน
ก็มาหลายครั้ง
ก็มาหลายครั้ง
ทุกๆราย
ทุก ๆ ราย
จะเหมือนกัน
จะเหมือนกัน
จะด่าเฮา
สิด่าเรา
แซงเฮา
แช่งเรา
ให้มันตายโหงตายห่า
ให้มันตายโหงตายห่า
อย่าให้มีที่อยู่
อย่าให้มีที่อยู่
หาว่าเฮาเป็นพวกผีเปรต
เราเป็นพวกผีเปรต
พวกสัตว์เดรัจฉานมาเกิด
พวกสัตว์เดรัจฉานมาเกิด
คำใด
คำใด
ที่บ่ดี
ที่บ่ดี
บ้านหลังไหนหลังนั้นเลย
บ้านหลังไหนหลังนั้นเลย
ด่าเฮา
ด่าเรา
แต่ผู้นี้
แต่ผู้นี้
บ่เห็นออกจากปาก
บ่เห็นออกจากปาก
ว่าเฮา
ว่าเรา
ด่าเฮาสักคำ
ด่าเราสักคำ
นิ่งสงบแต่อย่างเดียว
นิ่งสงบแต่อย่างเดียว
แปลกหลาย
แปลกหลาย
เงือดหลาย
งึดหลาย
หมดคำสิเว้าหลาย
หมดคำสิเว้าหลาย
แม่นบ่ละน้อย
แม่นบ่ล่ะน้อย
<laughs> แม่นบ่อาบ
ครับผม
บ่จะพอแต่เล่าล่ะผู้อยู่ในเหตุการณ์ก็สิงงคือกันบ่
งงครับ
อีหยังวะอีหยังวะนิ่งได้จังใดสุดยอดบ่นางเนี่ย
สุดยอดครับ
อ่ะชื่อหยังล่ะอาม
นางยาติกานี
อ่ายาติกานีหญิงผู้มีความอดทนเป็นเลิศบ่งานเนี่ย
ครับผม
แม่นบ่สุเทพ
ครับ
อดทนมีสติดีบ่
ดีครับผม
เออผู้ที่ได้บุญใหญ่มันต้องเป็นลักษณะแบบนี้เด้นะมันต้องเปิดใจใช้ธรรมมันต้องมีความอดทนสูงเห็นสิ่งที่เป็นสาระว่าเป็นสาระต่อไปเบิดมือเลยโจรนอนบ่หลับเข้าสู่วันที่สองวันที่สามวันที่สามเริ่มขึ้นได้แล้วได้บ่เนี่ยอ่ะขึ้นได้แล้วเพราะว่าเฮ็ดกับผู้อื่นมาเนี่ยก็เราก็สะใจเราอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันมาด่ามันทำให้พวกโจรมันเกิดบันดาลโทสะได้บ่ไปด่าเขา
ได้ครับผม
แม่นบ่สุเทพ
ครับผม
เออมันต้องใส่หยังใส่สติปัญญาบ่หรือใส่มายาหญิงต้องใส่ไม่เอาด้วยเด็กก็เอาด้วยกลแม่นซั่นบ่ดอก
ครับผม
ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ได้ด้วยคาถาแต่ว่านางได้ด้วยหยังชนะใจจนด้วยหยัง
สติปัญญา
ด้วยความดีเอาความดีชนะสิ่งที่ไม่ดีหาบ่ได้ง่ายๆเนาะเฒ่าเนาะ
ครับผม
แม่นบ่
ครับผม
แสดงว่านางน่ะมีบารมีบ่
มีครับผม
เอ อมันบ่ได้เสมอไปเด้แม่นบ่ทองว่า
ครับผม
โจรบางคนโปรดขึ้นบ่
ขึ้นครับ
บ่ขึ้นแล้วหลายคนโปรดบ่ขึ้นแต่ว่าหลายคนนี่โปรดขึ้นบ่
ขึ้นอยู่บ่ครับ
ขึ้นแกงองคุลิมาลนี่เด้โจรนี่ก็คือกันแต่แบบอีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องบุพกรรมของโจรด้วยเด้ลูกนี่ก็สำคัญบ่ตัวมีส่วนบ่
มีอยู่บ่ครับ
มีส่วนบ่อาม
มีครับผม
มีส่วนบ่สุเทพ
มีครับผม
มี โดยเฉพาะหัวหน้าโจรหัวหน้านี่สำคัญบ่
สำคัญครับ
พาลูกน้องไปตายหรือพาลูกน้องรอดนี่ตัวว่ามีหลายบ่ซุมื้อ
มีหลายครับผม
ระดับครอบครัวก็คือพ่อหรือแม่สิพาลูกพาหลานเป็นแบบใดพาลูกพาหลานหัดขัดเขาฟังเทศน์ฟังธรรมทำบุญทำทานรักษาศีลนี่โอเคบ่
โอเคครับผม
บางรายได้ยินข่าวน่ะอันพาลูกน้อยหัดสูบกัญชายาบ้านี่โอเคบ่
บ่ครับ
เป็นหยังบ่โอเคเป็นหยังบ่โอเค
เดี๋ยวสิได้ไล่ฆ่ากันครับ
<laughs> เฮ็ดตัวที่ตัวแดนนั่นลูกเนาะ
ครับผม
เออเราก็เลยเอิ้นประชุมเอิ้นโจรเก้าร้อยประชุมใส่สัญลักษณ์โจรสิมาเบิดบ่
มาครับ
มาเบิดเลยก้าวขึ้นว่าตามสหายรักทั้งหลาย
สหายรักทั้งหลาย
เฮาเป็นโจรมา
เราเป็นโจรมา
ก็หลายปีแล้ว
ก็หลายปีแล้ว
มีทั้งปล้น
มีทั้งปล้น
ฆ่ามาก็หลายศพ
ฆ่ามาก็หลายศพ
ทำลาย
ทำลาย
เจ้าทรัพย์มาก็หลายราย
เจ้าทรัพย์มาก็หลายราย
แต่ว่ามาลาย
แต่ว่า
ลายสุด
มาราย ล่าสุด
บ่เคยด่าเฮาเลย
บ่เคยด่าเราเลย
แม้แต่คำเดียว
แม้แต่คำเดียว
สงสัยผู้นี้
สงสัยผู้นี้
คงจะเป็นผู้มีบุญญาธิการ
คงจะเป็นผู้มีบุญญาธิการ
เฮาคิดเบิ่งแล้ว
เราคิดเบิ่งแล้ว
เฮากินบ่ได้นอนบ่หลับ
กินบ่ได้นอนบ่หลับ
หลายคืนแล้ว
หลายคืนแล้ว
ถ้าเฮาสิพา
หากเราสิพา
พวกเจ้าทั้งหลาย
พวกเจ้าทั้งหลาย
เอาของไปคืน
เอาของไปคืน
และไปขอขมา
และไปขอขมา
สหายทั้งหลาย
สหายทั้งหลาย
จะเห็นดีเห็นงามนำบ
จะเห็นดี่เห็นงามนำบ่
โอ้วางได้ละสุเทพวางได้ละอามตัวว่าเรื่องทำนองเนี่ยมันต้องถามความเห็นของลูกทีมแม่นบ่
ครับผม
เขาสิเอานำบ่สุเทพ
บ่ทราบครับ
บ่ทราบคือกัน <laughs> บ่ง่ายนี่แม่นบ่
ครับ
ครับผม
อ่ะอามเขาสิโอเคนำบ่
โอเคนำอยู่
โอเคยังคือว่าโอเคเหรอลูก
เขาอยากเซาเป็นโจร
ฮะ อยากทราบเป็นโจทย์บ่วางซั่นบ่เออเอาว่าตามเมื่อหัวหน้า
เมื่อหัวหน้า
ชี้แนวทาง
ชี้แนวทาง
นำเสนออย่างนั้น
นำเสนออย่างนั้น
ลูกน้องทั้งหลาย
ลูกน้องทั้งหลาย
ลูกพี่ว่าจังใด
ลูกพี่ว่าจั่งใด
ผมเป็นลูกน้อง
ผมเป็นลูกน้อง
ผมเป็นบริวาร
ผมเป็นบริวาร
ก็สิเอานำทุกอย่าง
ก็สิเอานำทุกอย่าง
จะพาไปนรกก็สิไป
จะพาไปนรกก็สิไป
สิพาไปสวรรค์ก็สิไป
สิพาไปสวรรค์ก็สิไป
โอ้สุดยอดบ่งานเนี่ย
สุดยอดครับผม
ผู้ใดสุดยอด
หัว หัวหน้าโจร
หัวหน้าจรมันสามารถกล่อมเอาลูกน้องอยู่มันเนี่ยหาบ่ได้ง่ายๆนี่แม่นบ่
ครับผม
ถ้ามันหาได้ง่ายมันคงสิบ่ได้ตั้งเป็นพันแม่นบ่อาบ
ครับผม
แม่นบ่สุเทพ
ครับ
แสดงว่ามันมีจิตวิทยาสูงบ่พวกนี้
สูงครับผม
สูงแหละสูงบ่สูงจนสามารถขุดขุดใต้ดินอุโมงค์ไปโผล่ไปโผล่อยู่บ้านของเจ้าทรัพย์ได้ นะนี่ในสมัยพระพุทธเจ้า องค์ที่สี่นี่เขาท้าบอก
ครับผม
เมื่อกอมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วโจรก็เลยแบกของไปเลยเป็นจะคึกคืนคึกคืนบ่บ่เนี่ย
ครึกครื้นอยู่บ่ครับ
คึกคืนวางเนี่ยดอก <laughs> ชาวบ้านเขาก็ตกตกใจบ่
ก็ตกใจนะครับ
ยังค่อยตกใจ ยานมาปล้นในบ่งานเนี่ย
ครับผม
โอ้ ถึงมันจะถือของไป มันก็เป็นโจรเขาเขายังยานบ่ตัวบ่
ครับผม
ย่านนี่แหละ ย่านนี่แหละ พอคืนไปแล้วก็เอาไปว่างของแล้วก็เขาไปขอขมานายหญิงนายหญิงนับถือน้ำใจของนางแล้วพวกข้าน้อยทั้งหลายเอาของเอาของมาคืนที่ปล้นไป ขอขมาที่บังอาจมาทำกับนายหญิงบ้านผู้มีบุญ ว่าจังได สุเทพว่าจังได อาม เมื่อนาง แบบนี้นางจะ ถือโทษเกิดเครื่องบ่
บ่ครับผม
บ่เลยบ่เลยนอกจากบ่แล้วนางจะถือโอกาสรอทำไมฟังบ่บ่เนี่ย
เว้าครับผม
นางเป็นพระโสดาบันแล้วนางจะเสียงดีบ่
เสียงดี
เสียงดีพร้อมเสียงหวานนำพร้อมเขาท่าบ่ตัวว่า
เข้าท่า
ก้อนเสียงดีเสียงหวานบุคลิกดีเป็นที่ประทับจิตประทับใจบ่
ครับผม
โจรเริ่มแรกว่าสิมาหยังอาม
มาปล้น
อันสุเทพ
เอาของมาคืน
เอาของมาคืนมาขอเขามาแต่พอฟังจบตอนนั้นน่ะเกิดศรัทธาอย่างแรงกล้าหลายก็นั่นแต่เป็น โดยเฉพาะหัวหน้าโจร ข้าพเจ้าว่าตามข้าพน้อยทั้งหลาย
ข้าน้อยทั้งหลาย
ฟังการแสดงธรรม
ฟังแต่การแสดงธรรม
ของแม่นายหญิงแล้ว
ของแม่นายหญิงแล้ว
เกิดศรัทธา
เกิดศรัทธา
อย่างแรงกล้า
อย่างแรงกล้า
ในพุทธศาสนา
ในพระพุทธศาสนา
อย่างมากมาย
อย่างมากมาย
ขอรบกวน
ขอรบกวน
พระแม่เจ้า
พระแม่เจ้า
พาไปบวชแน่ได้บ
พาไปบวชแหน่ได้บ
่ โอ่้วางได้คิดว่านางสิยินดีบ่
ยินดีครับ
ยินดียินดีเลยอัฐบริขารก็จะซื้อให้พร้อมทั้งเก้า เก้าเท่าไหร่
เก้าร้อย
เขาทามางานนี่
ครับผม
นั่งบำเพ็ญบุญต่อเขาทาสุดยอดบ่
สุดยอดครับ
สุดยอดสุดยอดเลย จะได้บวชทั้งเก้าร้อยวันเหรอ
ก็ได้ครับผม
ได้บวชทั้งเก้าร้อยต่อมากกับเขาถึงธรรมะโบสุดยอดมางานเนี่ย
สุดยอดครับผม
สุเทพ นะอาม
สุดยอดครับผม
บ่ต้องเว้าฟังมือหนาเนาะ
ครับผม
จบเลยเนี่ยเรื่องนั่งเนี่ย บ่ต้องไปท่องนิทานพระอาจารย์หลายพอตัว
หลายครับผม
ไปเรื่องใดก็ได้เนาะ
ครับ
บ่เบิดมือก็บ่เบิด ถ้าบ่เสียงบ่แหบซะก่อนส่งสิแหบแล้ว <laughs> อ้าวสรุปสรุปสรุปได้ขอเช็ดหยัง
ควรปล่อยวางบ่ครับ
ให้ผู้ใดปล่อยวางให้แน่นอนแล้วสิให้โยม
นิดหน่อยกับโยมอะครับ
ให้แน่นอนก็โยมมันหนู <laughs> เอ่อมาตามกรณีนี้
ครับผม กรณีนี้
ข้อคิด
ข้อคิด
ของนางยาติกานี
ของนางยาติกานี
จะเห็นได้ว่า
จะเห็นได้ว่า
เพราะนางเปิดใจใส่ธรรม
พระนางเปิดใจใส่ธรรม
อยากจะได้บุญใหญ่
อยากจะได้บุญใหญ่
ตัดสินใจอย่างถูกต้อง
ตัดสินใจอย่างถูกต้อง
ยินดีในธรรม
ยินดีในธรรม
เพลิดเพลินในธรรม
เพลิดเพลินในธรรม
จึงทำให้นาง
จึงทำให้นาง
ได้ประสบความสำเร็จ
ได้ประสบความสำเร็จ
ได้ทรัพย์อันประเสริฐ
ได้ทรัพย์อันประเสริฐ
กรณีหัวหน้าโจร
กรณีหัวหน้าโจร
ก็เช่นเดียวกัน
ก็เช่นเดียวกัน
เมื่อรู้ว่าตนเอง
เมื่อรู้ว่าตนเอง
เดินทางผิดพลาดแล้ว
เดินทางผิดพลาดแล้ว
ก็พาบริวาร
ก็พาบริวาร
เดินถูกทาง
เดินถูกทาง
นับได้ว่า
นับได้ว่า
ก็สุดยอดเช่นเดียวกัน
ก็สุดยอดเช่นเดียวกัน
อ่าแม่นบ่ตัวว่า
ครับผม
คนเฮามันมีโอกาสเดินหลงทางผิดทางกันได้บ่
ได้อยู่ครับ
ได้บ่สุเทพเอ่อพวกเฮาคือกันเด้อลูกมันบอกแต่โยมฟังอย่างเดียวเฮาก็ต้องเดินให้มันถูกทางหรือว่าเรื่องถูกทางเป็นของผู้อื่นของข้าพเจ้า <coughs> ยังสิหลงทางคือเก่าอยู่
บ่แล้วครับ
เอาแบบใดอ่านเอาให้ถูกทางเนาะลุงเนาะ
ครับผม
เอาเนาะเอาเนาะเสียแหบแล้วจบแล้วนะลุงเนาะ
ครับผม
มื้อหน้าจะไปฟังใหม่เด้อมื้อนี้พอสมควรแล้วด้วยอำนาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์พระบรมสารีริกธาตุหลวงพ่อดำเป็นต้นคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์จงปกป้องคุ้มครองผู้ฟังผู้ชมรายการเสียงธรรมทุกท่านขอให้มีความสุขความเจริญเจริญในยศเจริญในลาภเจริญในสุขนะชาลิติจิตตังเมจิตตังเมขอให้ประสบชัยชนะเงินทองไหลมาเทมาขอให้มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่แข็งแรงแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนปรารถนาสิ่งอันใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมขอจงพลันสำเร็จขอจงพลันสำเร็จทุกประการทุกท่านได้เถิดมณีหมดเวลาแล้วขอเจริญพรสบายด
สีาธุ